ท่องเที่ยว
วัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร
เข้าวัดไหว้พระขอพร
ที่กรุงเทพมหานคร หรือวัดสามปลื้ม เข้ามาในเขตพุทธวาส จะมีทางขึ้นด้านซ้ายมือ แล้วจะเจอมณฑปพระพุทธบาท ด้านบน แล้วออกมาเดินอ้อมไปด้านหลังของพระพุทธบาท แล้วเราก็จะเจอพระภิกษุอ่ะ เอ่อ เจอพุทธาจารย์มา ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสองค์ที่เจ็ดของวัด ไหว้ขอพร ให้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว สาธุ และเดินมาด้านล่างใกล้ๆก็จะเป็นบ่อจระเข้ ต่อมาก็ศาลเจ้าบดินทร์เดชา และพระพุทธปางแล้วเข้ากราบไหว้ขอพรวิหารพระนาค สุดท้ายก็เข้าพระอุโบสถ ไหว้ขอพรจากพระประธานในพระอุโบสถ